สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็อีกแล้วนะฮะเป็นแบบนี้อีกแล้ว สองสาม งวดเลยเนาะที่มันออกเลขเดิมเลยนะครับเนาะอ่ะซึ่งล่าสุดนี่นะครับก็วันที่ ยี่สิบเอ็ดนะฮะลาวพัฒนาเนาะออกไปในที่ใน สี่หกสี่เก้าเนาะ สี่เก้าหกเจ็ดศูนย์ห้า ก็ไปออกนะครับ นี่ที่เคยออกไปแล้วครั้งก่อนที่ออก แปดหนึ่ง ก็เคยออกไปแล้ว แล้วก็มาออก แปดหนึ่ง อีก แล้วก็มาออก เจ็ดหก อีกนะฮะเนาะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เนาะออกไปแล้วก็ถือว่าเนี่ยที่ผมให้ไปนะก็ได้แค่รางวัลข้างเคียงนะครับเนาะให้ไป แปดหก มา เจ็ดหก นะครับอ่ะเดี๋ยวว่ากันใหม่แล้วกันนะครับ ซึ่งก็มาตามกันต่อแบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะอ่ะสำหรับท่านไหนที่รอในสูตรหวยวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะวันวันพุธก็เข้านะวันศุกร์ก็เข้านะครับในที่ในหกเจ็ดอ่ะเดี๋ยวรอวันจันทร์แล้วกันนะครับเนาะอ่ะถ้าไม่อยากพลาดคลิปนี้ก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย จะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะครับเนาะอ่ะซึ่งในล่าสุดนะครับ เลขออกนะฮะก็จะเป็นในที่ในสี่เก้า สี่ อ่ะหกเจ็ด หกเจ็ดหวยลาวอ่ะก็เลขออกหกเจ็ดล่างเนาะก็เป็นที่ในสี่เก้าหกเจ็ดศูนย์ห้าก็จะมาดูในสถิตินะครับเลขที่ออกหกเจ็ดในล่างนะครับเนาะที่ผ่านมามันก็จะมีในที่ในห้าถึงหกช่วงนะที่ที่ออกแบบนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในที่ในแปดห้า แปดห้าหกเจ็ดสองเจ็ดนะฮะถัดมาเป็นเก้าสองห้าเก้าหนึ่งห้าอ่านี่จะออกห้าเก้าหนึ่งห้าไหมนะครับเนาะอืมมันออกเลขเดิมเนาะก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในที่ในสาม สามศูนย์หกเจ็ดเจ็ดสี่นะฮะถัดมาเป็นสามแปดหนึ่งหนึ่งเก้าสามอ่าเก้าเก้ามาอีกแล้วเนาะเออในงวดที่แล้วเก้าก็ไม่มาเลยนะครับมันพลิกกลับหัวเป็นหกเนาะส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่งแปดหกเจ็ด เจ็ดห้านะครับถัดมาเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดหก สี่สองนะอืมเนี่ยเจ็ดหกมาหกเจ็ดอีกเนาะเออมันจะออกเลขเดิมอีกไหมเนี่ยนะฮะอ่ะก่อนหน้านี้นะครับเลขที่ออกหกเจ็ดล่างแล้วก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ห้าหกเจ็ด เจ็ดศูนย์นะฮะถัดมาเป็นสี่สี่ แปดเจ็ดหนึ่งแปดนะครับแล้วก็อีกสักช่วงหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ในห้าศูนย์ ห้าศูนย์หกเจ็ดสี่สี่นะครับถัดมาเป็นเก้าเจ็ดเก้าศูนย์ แล้วก็ห้าเจ็ดนะฮะ อ่ะและนี่ก็จะเป็นนะครับสลับในหวยลาวที่ออกหกเจ็ดล่างนะฮะหกเจ็ดล่าง จะออกเลขเดิมไหมนะครับเนาะอ่ะถ้าออกเลขเดิมก็จะมีห้าเก้าหนึ่งห้าเนี่ย ถ้ามันจะออกก็ ซื้อในตัวกลับแล้วกันเนาะเพราะที่มันผ่านมานะครับอืม นะลองดูแล้วกันนะครับนี่เป็นแปดเจ็ดไหมหนึ่งแปดไหมนะครับในตรงนี้นะครับถ้าไล่ดูเลขที่มันออกใกล้เคียงกันนะครับเนาะอ่า เลขออกใกล้เคียง งวดที่แล้วบวกเก้าตรงนี้เนาะเก้าเป็นหกเก้า บวกเก้าบวกเก้า บวกเก้าบวกเก้าอีกไม่ได้เนาะ บวกสอง อ่าถ้าไล่ดูนะครับในตัวเลขในตรงเนี้ยนะครับ เลขที่ใกล้เคียงก็จะเป็นในมีมันออกมาที่ในเจ็ดนะเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดหกแปดเจ็ด แล้วก็ห้าเจ็ด นี่ เลขที่มันใกล้เคียงกันนะครับกับในตรงเนี้ย นะครับมันก็ อ่าห้าห้า หกเจ็ดเนาะอ่าห้าหกแปด อ่ามันก็อาจจะเป็นออกเจ็ดเจ็ดก็ได้เนาะ หรือใกล้เคียงตรงนี้ก็จะเป็นในที่ในเจ็ดเก้า หรือเจ็ดสี่ เนี่ยถ้าเจ็ดจะมานะครับ เนาะ ห้าหกแปดเนาะมันข้ามเจ็ดไปนี่มันอาจจะออกเจ็ดเจ็ดก็ได้ ส่วนเท่าที่ไล่ดูในตรงนี้เนี่ยครับ ห้ามาเนี่ย ห้ามันออกมาห้าเก้าห้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งห้า แล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ ซึ่งดูแล้วนะครับมัน ห้าเนี่ยมาคู่กันกับเลขคี่ทั้งนั้นเลยนะครับเป็นเก้าเป็นหนึ่งเป็นเจ็ด อ่ะหรืออะไรนะครับ ก็จะเป็นห้าสามหรือ ห้าห้านะครับ แล้วก็จะเป็นในที่ ในแปดนะ แล้วก็ออกแปดเจ็ดแปดหนึ่งเนาะ แปดเจ็ดแปดหนึ่งในตรงนี้มันก็ใกล้เคียง ก็จะเป็นในที่ในแปด แปดแปดแปดเก้า แปดศูนย์นะครับ อ่ะ นี่แหละเนาะเออนะซื้อไปแค่นี้แหละนะครับคนจะถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับจับไปหลายตัว ก็ถ้าหนึ่งนะมันมีหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดแล้วเนาะนะครับ ไอ้ที่หนึ่งมันยังไม่มาก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่งใกล้เคียงกันหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดไปแล้วหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์ อ่ะชอบตัวไหนนะครับนำไปจับแล้วกันนะครับเนาะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วนี่ก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับถ้าชอบเจ็ดก็อ่ะเจ็ด เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับถ้าชอบแปดก็แปด แปด แปด เก้า แปด ศูนย์ ห้า สาม ห้า ห้านะครับหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์หรือนั่นแหละนะครับมันอาจจะออกเลขเดิมนะครับเหลือจะออกห้า เจ็ดหรือเก้า ศูนย์หรือหนึ่ง แปด แปด เจ็ด สี่ สอง หก เจ็ด เก้า สามหรือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หรือห้า เก้านะครับ เลขพี่เลขน้องไหมเนี่ยอืม มาหกเจ็ด ก็มีโอกาสนะฮะเนาะ มีโอกาสที่จะมาเลขพี่เลขน้องอีกนะ เก้าศูนย์มาแล้ว แปดเจ็ดมาแล้ว แปดเจ็ดเจ็ดหก ที่มันใกล้เคียงกัน เลขพี่น้องเนาะพี่น้องมันมา หกเจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็มันข้ามไปเก้าศูนย์เลยที่น่าสนใจ เนี่ย แปดเก้านะถ้าเลขพี่เลขน้องจะมา หรือ หนึ่งศูนย์ไปเลยนะครับเนาะ อ่ะยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับงวดที่แล้วใครไม่ถูกนะงวดนี้ก็ขอให้ถูกแล้วกันนะเดี๋ยวในคลิปถัดไปก็จะมาดูในสูตรนะครับในหวยในวันศุกร์นะหลายๆท่านถามกันเข้ามาก็ใช้ได้เฉพาะในวันศุกร์นะครับอืม ใช้ได้เฉพาะในวันศุกร์เหมือนเหมือนเหมือนหวยวันพุธเนาะอ่าก็จะใช้ได้เฉพาะในวันพุธพุธก็เข้า เนาะแล้วก็ นี่นะครับก็เข้า ก็หวังว่ามันจะเข้าอีกถูกอีกแล้วกันนะครับเนาะเนี่ย จันทร์ก็เข้าเก้าหกนะครับ อ่าพุธก็เข้าเก้าหกศุกร์ก็เข้าหกเจ็ดแล้ววันจันทร์จะได้เลขไหนรอติดตามในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ